สวัสดีครับผมตัวแทนจากกลุ่มบริษัท Pegasus นะครับเราจะมาพูดถึงภาพรวมกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับบริษัทของเรานั้นจัดตั้งขึ้นมาบนหลักการที่ว่าการบริหารจะต้องนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยั่งยืนและวัดผลสำเร็จได้ไม่ใช่เพียงเฉพาะเอกสารหรือรายงานที่เราทำให้กับลูกค้านะครับ 2. บุคลากรของเรามีความสามารถและยังทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญที่มีมากประสบการณ์ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าได้ 3. การบริหารองค์กรของเราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือ 1. การบริหารภายในองค์กรไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายของบริษัทเอ่ยการควบคุมคุณภาพเอ่ยและการดูแลรักษาบุคลากรและทรัพยากรบุคคลนั่นเอง ส่วนอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของ on-site นะครับลูกค้าเราก็จะมีงานบริหารทางการเงินทางวิศวะและการบริหารงานคุณภาพโดยรวมของอาคารก็จะถูกแบ่งออกเป็นในส่วนของบริษัทของเราเองและส่วนที่เป็นของลูกค้าที่มอบหมายให้เราดูแลครับผมต่อไปเราจะพูดถึงปัจจัยภายนอกของบริษัทกันนะครับอย่างแรกนะครับด้านการเมืองธุรกิจเราเป็นธุรกิจโดยตรงกับทางหน่วยงานราชการหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้รัฐเนี่ยสนับสนุนการทำงานการดำเนินการการปฏิบัติงานของบริษัทเราก็จะติดขัดจึงส่งผลกระทบโดยตรง 2. ด้านสังคมโอกาสคือทำให้เราเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในเรื่องของการที่บริษัทเราเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนอุปสรรคก็คือการจัดสรรหาบุคลากรที่มีความสามารถเฉพาะทางเนี่ยค่อนข้างยาก 3. ด้านเศรษฐกิจ ของบริษัท Pegasus เองขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจอาจจะมีเงินเฟ้อบ้างเงินฝืดบ้างตามสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันทำให้อัตราการจ้างงานลดน้อยลงอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นทำให้มีพนักงานน้อยลง 4. ด้านเทคโนโลยีการจะปรับเปลี่ยนมาพึ่งพาบุคลากรน้อยลงเพิ่มการทำงานของคอมพิวเตอร์มากขึ้นอุปสรรคก็คือบุคลากรที่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีตรงสายนั้นมีค่อนข้างน้อยต่อไปนะครับเราจะพูดถึงซัพพลายเออร์ด้วยเศรษฐกิจที่ทรุดตัวลงนั้นทางบริษัทจะมีอำนาจการต่อรองมากขึ้นเพราะงานน้อยลงแต่พวกของใช้และการดำเนินงานในช่วงโควิดนั้นราคาจะสูงขึ้นเช่นกัน 2. อำนาจต่อรองจากลูกค้าทางบริษัทเนี่ยไม่ได้เป็นคนออกไปหาลูกค้าเองแต่จะเป็นการแนะนำของลูกค้าเลยทำให้การโดนกดราคาไม่ค่อยเกิดขึ้นกับบริษัทของเรามากนัก 3. การแข่งขันในตลาดคอนโดมิเนียมหลักๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดมิเนียมแบรนด์เดิมที่รู้จักกันดีอยู่แล้วจึงเจาะกลุ่มลูกค้าว่ากลุ่มลูกค้านั้นเป็นใครกลุ่มลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับ location จึงไม่นิยมเลือกคอนโดมิเนียมที่หรูหรามากนัก 4. ส่วนใหญ่ในหลักการของคอนโดมิเนียมจะไม่ค่อยมีการทดแทนจากสินค้าอื่นๆหรือนับเป็นคู่แข่งกันมากนักเพราะจริงๆการที่ลูกค้าจะเลือกที่อยู่อาศัยของตนเองนั้นมาจากความเหมาะสมจากสถานที่ทำงานการเดินทางและความสะดวกสบายของแต่ละบุคคล 5. การเข้ามาของผู้ประกอบการรายใหม่คู่แข่งรายใหม่เกิดขึ้นได้ยากเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าที่อยู่คอนโดที่คิดว่าดีอยู่แล้วนั้นจะไม่ย้ายออกต่อไป value chain นะครับกิจกรรมหลักๆแล้วการให้บริการของบริษัทเรานั้นทรัพยากรบุคคลเนี่ยถือว่าเป็นสำคัญมากเนื่องจากเราจำเป็นต้องมีทีมงาน on-site ที่มีทั้งความรู้ความสามารถจริงๆที่จะแก้ไขปัญหาและสนับสนุนเพื่อตอบสนองความต้องการหรือตอบโจทย์ให้แก่ลูกค้าของเราได้ ต่อมานะครับ ทรัพยากรและความสามารถ ทรัพยากรที่มีตัวตนเช่น ด้านการตลาดไม่มีเพราะทางบริษัทไม่ได้มุ่งเน้นทำการตลาด แต่ใช้เป็นการแนะนำการบอกต่อจากลูกค้า ด้านการผลิตจะเป็นการฝึกอบรมเน้นการให้บริการเพราะเพกาซัสเป็นธุรกิจบริการ ไม่ได้เป็นธุรกิจทางด้านการผลิตโดยตรง และทรัพยากรไม่มีตัวตน ด้านการเงินจะมีการจดทะเบียนเงินทุน ด้านค่าใช้ในการอบรม ด้านการตลาด ทางบริษัทได้รับรางวัลปกป้องสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภคจากสคบนั่นเองนะครับ
ต่อไปเราพูดถึงการวิเคราะห์ตาราง EFE นะครับสภาพโดยรวมของปัจจัยภายนอกมีโอกาสปานกลางโดยคะแนนอยู่ที่ 2.72 ซึ่งถือว่ามีโอกาสน้อยมากดังนั้นธุรกิจจำเป็นต้องพยายามหาโอกาสที่เอื้อต่อการดำเนินธุรกิจและในขณะเดียวกันต้องป้องกันเพื่อการอยู่รอดส่วนตาราง BCG ของเรานะครับบริษัทเปกัสซัสอยู่ใน cash cow เนื่องจากธุรกิจคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นเป็นอย่างมากทำให้แต่ละคอนโดมิเนียมต้องการบริษัทเข้าไปบริหารงานเราสามารถเลือกรับงานได้ตามกลุ่มเป้าหมายลูกค้านั้นมาจากงานที่เราทำเราได้ลูกค้าจากการบอกปากต่อปากเรากำหนดราคาไว้เสนอลูกค้าเพื่อไม่ให้ เกิดปัญหาเรื่องของราคาเราจึงได้กำไรเพราะเราไม่ต้องลงทุนอะไรเราเพียงเข้าไปดูแลคอนโดมิเนียมที่สร้างขึ้นแล้วจากบริษัทของเราโดยส่งพนักงานเฉพาะด้านเข้าไปดูแลในตรงจุด ต่อไปเราพูดถึงการวิเคราะห์ตาราง EFE นะครับสภาพโดยรวมของปัจจัยภายนอกมีโอกาสปานกลางโดยคะแนนอยู่ที่ 2.72 ซึ่งถือว่ามีโอกาสน้อยมากดังนั้นธุรกิจจำเป็นต้องพยายามหาโอกาสที่เอื้อต่อการดำเนินธุรกิจและในขณะเดียวกันต้องป้องกันเพื่อการอยู่รอดส่วนตาราง BCG ของเรานะครับบริษัทเปกัสซัสอยู่ใน cash cow เนื่องจากธุรกิจคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นเป็นอย่างมากทำให้แต่ละคอนโดมิเนียมต้องการบริษัทเข้าไปบริหารงานเราสามารถเลือกรับงานได้ตามกลุ่มเป้าหมายลูกค้านั้นมาจากงานที่เราทำเราได้ลูกค้าจากการบอกปากต่อปากเรากำหนดราคาไว้เสนอลูกค้าเพื่อไม่ให้ เกิดปัญหาเรื่องของราคาเราจึงได้กำไรเพราะเราไม่ต้องลงทุนอะไรเราเพียงเข้าไปดูแลคอนโดมิเนียมที่สร้างขึ้นแล้วจากบริษัทของเราโดยส่งพนักงานเฉพาะด้านเข้าไปดูแลในตรงจุด ต่อไปผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 1 ลูกค้าผู้ใช้ ความต้องการและความคาดหวังของลูกค้าและผู้ใช้ที่เกี่ยวข้ององค์กรประกอบด้วยคุณภาพสินค้าสภาพห้องทั้งภายในภายนอกสภาพความแข็งแรงความสวยงามชิ้นส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้งานได้ 2 บุคลากรในองค์กรพนักงาน องค์กรควรกำหนดผลลัพธ์ด้านการเงินการเติบโตกำไรความโปร่งใสและอื่นๆสอดคล้องความต้องการและความคาดหวังของเจ้าของและผู้ร่วมลงทุน 3 สังคมสิ่งแวดล้อมจริยธรรมสอดคล้องกับข้อกำหนดตามกฎหมายปลูกจิตสำนึกการลดใช้พลังงานและทรัพยากรธรรมชาติจัดทำโครงการเพื่อสังคมในชื่อขององค์กร 4 ด้านเจ้าของและผู้ร่วมลงทุนองค์กรควรกำหนดผลลัพธ์ด้านการเงินการเติบโตกำไรความโปร่งใสซึ่งสอดคล้องความต้องการและความคาดหวังของเจ้าของและผู้ร่วมลงทุนสุดท้ายนะครับกลยุทธ์ระดับองค์การของเรากลยุทธ์ไม่เปลี่ยนแปลงเนื่องจากการตัดสินใจของผู้บริหาร ทางบริษัทเปกัสซัสได้ดำเนินการตัดสินใจในการทำงานรูปแบบเดิมโดยไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งใดนอกเหนือจากสิ่งที่เป็นอยู่เพราะทางบริษัทได้วิเคราะห์ว่าในอนาคตทิศทางในการทำงานรูปแบบเดิมของธุรกิจจะไม่เปลี่ยนแปลงไปผู้บริหารมั่นใจในการดำเนินการตามแผนเดิมเนื่องจากผู้บริหารได้เล็งเห็นว่าถ้าหากเกิดวิกฤตไม่มีผลกระทบอะไรต่อบริษัทบริษัทจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์พนักงานในองค์กรมีความพอใจในการทำงานในแบบเดิมและไม่มีผลกระทบใดๆในการทำงานในช่วงวิกฤต สรุปบริษัทเปกัสซัสมีความพึงพอใจในกลยุทธ์ที่บริษัทวางไว้อยู่แล้วโดยไม่ส่งผลกระทบทั้งปัจจัยภายในและภายนอก